ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท หกสิบสอง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพมีจำหน่ายที่บิ๊กซีและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย
รายการ Character คนมีสไตล์ครับจัดกิจกรรมขึ้นมากิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมครบรอบหนึ่งปีที่ออกอากาศใน Speed Channel ครับจะชวนท่านผู้ชมที่รักนะครับไปท่องเที่ยวด้วยกันเป็นการฉลองครบรอบหนึ่งปีเรียกว่าไปเที่ยวล้านลาด้วยกันเลยครับเป็นทริปที่จัดขึ้นมาเพียงทริปเดียวนะครับเที่ยวทริปเดียวแต่ว่าพากันไปเที่ยวห้าเมืองครับ จะชวนกันไปเที่ยวฮ่องกงจูไห่เซินเจิ้นกวางเจาและมาเก๊าห้าวันสี่คืนครับที่สำคัญมากกว่านั้นในทริปนี้เราจะเที่ยวกันแบบล้านลาสุดๆและที่ขาดไม่ได้อาหารต้องอร่อยสุดๆที่นอนต้องนอนพักผ่อนแบบสบายสบายตามสไตล์เฮียซงเล่งหงถ้าว่าท่านผู้ชมรักกันชอบกันอย่าพลาดรับรองว่าทริปนี้เฮียซงเล่งหงจัดให้
เที่ยวสนุกกินอร่อยนอนสบายอาหารแซ่บมาก
ไม่ต้องคิดเลยถ้ามากับเฮียซงไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อาหารการกินดีที่พักหรู เที่ยวสนุก
คิดไม่ถึงเลยว่าจะสนุกขนาดนี้
มีโอกาสต้องมาอีก
นอนดีกินอร่อย เที่ยวเยอะเยอะทริปหน้าเจอกันครับเยี่ยม
สนุกมากค่ะทริปนี้ทริปหน้าไม่พลาดแน่นอนค่ะ
กินดีอยู่ดีเที่ยวดีเฮียซงก็บริการได้ดีมากครับ
ชอบครับชอบไม่เคยมากับที่นี่ครับแล้วก็เจอเฮียซงก็ชอบครับหล่อครับหล่อ
ดีจริงๆกดไลค์
อาหารอร่อย อิ่มทุกมื้ออ้วนเลย
ได้ประสบการณ์หลายอย่างครับได้รู้จักคนเยอะขึ้นได้มีสังคมในผู้ใหญ่เยอะขึ้นครับ
อันนี้ใฝ่ฝันมาตั้งอายุ สามสิบนะคะได้มาจริงๆนะเจ็ดสิบห้านะคะไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
สนุกและดีนะอาหารอร่อยนอนสบายเที่ยวเจาะลึกจริงๆ
การกินการอยู่และนอนเที่ยวโอเคเลยค่ะ
อ้วนมาก กินทุกมื้ออิ่มทุกมื้อเยอะตลอดเลย
อาหารอร่อยนอนสบายรับรองว่าไม่มีที่ไหนทำได้อย่างเฮียเนี่ยแหละค่ะ
อยากชวนเพื่อนๆนะครับมาร่วมเที่ยวกับเฮียซงเล่งหงด้วยกันนะครับ รับประกันคุณภาพครับเยี่ยม
มาเที่ยวทริปนี้กับเฮียซงเล่งหงสนุกมากค่ะสุดยอด
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับบรรยากาศที่เฮียซงนำมาฝากคิดว่าท่านผู้ชมชมแล้วต้องไปให้ได้กับกิจกรรมที่เราจัดขึ้นครั้งนี้ครับครบรอบหนึ่งปีรายการ Character คนมีสไตล์ที่ออกอากาศครบรอบหนึ่งปีเร็วมากใน Speed Channel ผมว่าอย่ารอช้าและไปมีความสุขท่องเที่ยวฉลองคริสต์มาสด้วยกันนะครับ สนับสนุนการเดินทางโดย
ผมอยู่ใน เอส ซี เอ ตอนนี้เป็นช่วงปีที่สี่แล้วครับ ใน เอส ซี เอ เนี่ยเรานำเสนอว่ามันไม่ใช่เรื่องของฝรั่ง แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความสากล เราสามารถจะเอาแม้แต่เกราะในเอเชีย เกราะไทยหรืออะไรก็ตาม แต่เรามีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ เราก็นำความรู้นำวัสดุที่อยู่ในประเทศในปัจจุบันเนี่ยสามารถจะสร้างผลงานศิลปะ แล้วก็เป็นงานในเชิงช่าง นะครับ นี่คือสิ่งที่เรานำเสนออยู่ในด้านของ เอส ซี เอ ในฝ่ายของ Art and Science หรือศิลปะครับผม
ผมจำได้ว่าผมมาครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึกแปลกมาก เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ ที่เราไม่เคยเจอ ถามว่า คอสเพลย์เคยเจอไหมเคยเจอนะครับ แต่อันนี้อันนี้ อันนี้มันไม่ใช่คอสเพลย์มันมัน มันแปลกกว่านั้นนะครับ ตอนแรกที่ที่เข้ามา แต่พอเข้ามาเรื่อยๆเราเริ่มเราเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยมันมันเป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ยิ่งยิ่งตอนนั้นผม ชอบ อะไรเกี่ยวกับการต่อสู้ด้วยนะฮะ
คือผมเป็นคนที่ชอบเกี่ยวเรื่องศิลปะป้องกันตัวมากครับ การที่ได้ใส่ชุดเกราะแล้วก็เอาอาวุธมาตีกันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างสนุกนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างชอบ เอส เอ มากเลย
ผมเนี่ย ปกติก็จะชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยู่ ตอนแรกก็เข้ามาอยากจะ แลกเปลี่ยนความรู้ทางประวัติศาสตร์ พอแบบนานวันเข้าบอกโอ้ลงมีแบบลงต่อสู้อะไรพวกเนี้ยผมก็ทำชุดของตัวเองขึ้นมา แล้วก็พอได้ลงต่อสู้ก็เริ่มกลายเป็นกึ่งๆนักสู้
เท่าที่เห็นเนี่ยจะมีเรื่องของการฟันดาบต่อสู้กัน แต่ว่าไม่ได้มีแค่นั้น ก็อยากจะฝากในเรื่องของวัฒนธรรมไทย แล้วก็วัฒนธรรม ตั้งแต่สมัยโบราณก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ
รู้สึกดีเป็นกันเองดีก็เหมือนกับเป็นครอบครัว ก็มีสังสรรค์เฮฮา
สนุกดีครับ ได้เจอน้องๆ ได้เจอเพื่อนๆ ที่มีคอเดียวกัน ชอบอะไรโบราณโบราณเหมือนกันครับ
โอ้โห สุดยอดมากครับพี่กรณ์ จบลงแล้วครับกับสงครามในครั้งนี้ ขอให้พี่กรณ์สรุปอีกทีหนึงครับว่าใครเป็นฝ่ายชนะ
เราเริ่มต้นจาก warband สองฝั่งสามกับสอง
ครับผม
นะครับสุดท้ายเหลือแค่คนเดียว
เหลือแค่คนเดียวนะ
อีกสองอีกสองฝั่งนี้เขาแลกชีวิตกันตายกันสองสองเหลือแค่คนสุดท้ายรอดกลับบ้าน แล้วที่มันน่าสนใจกว่านั้นคือเป็นคนที่เหนื่อยที่สุดแล้วด้วย เป็นคนที่ได้กลับไปหาลูกเมีย เป็นคนที่แบบเหนื่อยแล้วอะไม่ไหวแล้วแบบคือเขาเหนื่อยจริงๆคือเมื่อกี้เขาจัดมาหนักแล้วเป็นคนที่เหนื่อยที่สุดจริงๆคือสองคนนี้คุยกันแล้วว่าเอ้ยพี่ผมขนาบซ้ายขวานะ ผมจะลุยปกป้องพี่เองแล้วมันก็แลกชีวิตสู้จริงๆอ่าคนที่เขาอยู่ในซีนเนี่ยเขาจะอินเขาจะแบบโอเคพี่ผมจะต้องสู้เพื่อคนเนี้ยโอ้โหข้างหน้านี่มันตัวมันล่มอย่างยักษ์เลยมันพุ่งเข้ามาแล้วอะแล้วสองคนเนี่ยเขาประกบ แลกเพื่อจะล้มยักษ์แล้วยักษ์ก็ตาย อีกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังถือหอกเฮ้ยอะไรวะ กูมั่นใจเลยว่ายักษ์นี่แม่งไปฆ่าเรียบแน่นอนโดนสองคนสละชีวิตโค่นลงไปแล้ว เหลือคนเดียวคนที่เหนื่อยที่สุดก็เลยเอาพลังเฮือกสุดท้ายเนี่ย
สู้
ตัดชีวิตคนถือหอกตาย
นี่เป็นไงพอเราฟังการอธิบายมันก็เลยกลายเป็นอินเข้าไปอีกนะ
ถูกต้องมันมีเนื้อเรื่อง
อยากจะบอกว่ามันมีเรื่องราวนะ
ถูก
ไม่ได้เล่นกันแบบ
ปังปังปังอ่า
สบายครับอ้าวโอเคคราวนี้คนสนใจนะคนสนใจ
พี่กรณ์ครับถ้าเพื่อนๆทางบ้านที่ดูอยู่เนี่ยเขาอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะหาได้ที่ไหนแล้วติดต่อได้ไง
ง่ายๆเลยก็คือโทรหาผมเลยก็ได้นะครับกรกอไก่รอเรือนะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สอง แปด สอง
ครับผม
หรือถ้าใครอยู่บ้านๆเล่นเน็ตอยู่กดเข้า Facebook
ครับผม
S C A เว้นวรรค Thailand
ครับ
ก็จะเจอเราอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็จะมีคนคุยอยู่ในนั้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใครถ้าอายหรือว่าถ้าแบบไม่รู้ไม่กล้าอะไรยังไงแต่ว่าอยากเล่นมาหาพี่กรณ์ได้เลย
ปรึกษาได้ใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวครับเราไม่มีปัญหาเรื่องการอายครับใส่เกราะซัดกันกลางแดดกลางทุ่งขนาดนี้นะฮะ
นะครับใครที่สนใจอย่ามัวไปนั่งเล่นคอมพิวเตอร์กดให้ปวดนิ้วให้นิ้วล็อก
ใช่
มาสู้ในสมรภูมิสงครามจริงๆกันเลย
แล้วอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เป็นแค่เกมกีฬาอย่างเดียวมันได้ทั้งหลายๆอย่างได้ทั้งความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ได้ทั้งร่างสุขภาพร่างกายนะได้หลายอย่างมากต้องบอกเลยว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กรณ์มากๆ
ขอบคุณพี่กรณ์ครับ
ขอบคุณพี่กรณ์มากๆ
ไทยแลนด์นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาส่งแขก
อายา เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับที่เราสองคนเนี่ยจะหาคลิปเด็ดๆโดนๆมาโชว์ทุกความสามารถ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับขอให้คุณมั่นใจว่าคุณคือตัวจริงครับและคลิปของคุณจะได้มาโชว์ในรายการของเราครับ
พูดกันมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงคลิปมาโชว์
คลิปมาโชว์วันนี้ครับรวมสุดยอดคนเก่ง skill ระดับเทพที่มีความสามารถหลากหลายครับดูแต่ละคนสิครับต้องบอกว่าซ้อมกันมาอย่างดีเลยครับระดับเทพจริงๆนั้นเนี่ย
Heart in my mouth, my head in the clouds, yeah. I can feel it rising.
ไม่ว่าจะวิ่งตีลังกาหรือจะกระโดดเหินเวหาเล่นจริงโชว์จริงอย่างนี้ต้องบอกว่าเทพจริงๆครับ
โอ้ยคลิปสุดยอด
สุดยอด
คุณไปหาที่ไหนมาใครส่งมากันเยอะแยะเนี่ยส่งมาจากไหนเนี่ย
นี่เลยส่งมาทาง Facebook ของเราเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MashowMan ไทยแลนด์ ครับไม่แน่คลิปของคุณอาจจะได้ออกในรายการเราก็ได้นะครับ
อย่าลืมนะครับย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ Mashowman ไทยแลนด์ครับ
สำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลา
และแน่นอนครับในสัปดาห์หน้าเราต้องเจอกับเราอีกนะครับในรายการ Mashowman สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
<laughs>
I'm gonna say what you want me to say. I'm gonna do what you want me to do. Ain't gonna talk about the bad times, baby. I hear your music.
And it makes me feel good.